คนรุ่นนี้มึงไม่ต้องสั่งค่ะอย่าสั่งอย่าสอนค่ะคนรุ่นนี้อ่ะกรุณาค่ะกรุณาเลยรุ่นนี้แล้วมึงอย่ามาสั่งมาสอนอะไรกูนะคะโอเคเนอะเอาตามนั้นเนอะจบไปนะคะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาล่าสุดมันมีคนเข้ามาเสือกแล้วก็มาสั่งมาสอนฉันเยอะไปหมดอย่างเช่นมาสั่งสอนว่าเธอเธอเป็นเธอเป็นประชาชนธรรมดาเธอไปด่าเมียนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร มาสั่งมาสอนฉันแบบนี้ และขณะเดียวกันต่อมามันก็มีคนมาถามฉันอีกบอกว่า เธอเธอเป็นด็อกเตอร์มัลลิกาเท่านั้นเองอะนะนักวิชาการไม่ใช่แม่ค้าก็ไม่ได้มืออาชีพแล้วเธอก็เป็นนักการเมืองตอนนี้ก็ไม่มีตำแหน่งอะไรเธอเป็นมัลลิกาเท่านั้นเองอะเธอเนี่ยไปด่าบรรดาพวกนักการเมืองที่ใส่ชุดซาฟารีกันทำไมเขาก็มีสิทธิ์ใส่นะแต่ทำไมเธอไปด่าเขาล่ะ อันที่สามก็มีคนมาต่อว่าฉันอีกบอกว่าเธอตกลงเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยนะก็มีการเนี่ยนะคะมาประกาศในการที่จะสอบสวนคนนั้นจับคนนี้ใครก็ตามที่มาหมิ่นประมาทสำนักงานตำรวจเนี่ยเขาจะดำเนินคดีแล้วทีนี้เนี่ยเธออยู่เธอจะอยู่ข้างใครระหว่างผบทรระหว่างผบตบเธอจะอยู่ข้างใครระหว่างผบผบทเอ่ออะไรนะผบตรกับอดีตว่าที่ผบตรเนี่ยเธอจะอยู่ข้างใครระหว่างโจ๊กกับจีเธอจะอยู่ข้างใครล่ะมีคนมาตำหนิฉันแบบนี้อีก เข้าใจไหม ฉันก็เลยพูดไปอะแหละ ฉันก็เลยพูดไปเลย พูดไปว่ากูเนี่ยอยู่ข้างความถูกต้องมึงอย่ามายัดเยียดพวกให้กูเลย ดร.มัลลิกาอยู่ข้างความถูกต้องมาโดยตลอดเลยส่วนถ้าเกิดมึงเนี่ยจะไปอยู่ข้างไหนก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูเพราะฉะนั้นกูอยู่ข้างความถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเวลาสิ่งที่กูพูดเนี่ยไม่ใช่ว่ากูจะอยู่ข้างใครมึงอย่ามายัดเยียดพวกให้กูแต่กูอยู่ข้างความถูกต้องและยุติธรรม แม่งชอบมาสอนกูจังเลย มึงไปสอนลูกสอนหลานคุณนุ่นคุณจงไปสอนลูกสอนหลานคุณอย่ามาสอนดร.มัลลิกากูรุ่นห้าสิบสองปี Gen X ไม่ต้องมีใครสอนแล้ว รุ่นนี้เนี่ยมึงมาสอนกูกูก็ฟาดกลับกูมึงมาด่ากูกูก็ฟาดกลับเข้าใจไหมไปสอนลูกสอนหลานตัวเองให้รักชาติรักแผ่นดินไม่ใช่เป็นข้าราชการและไปเป็นเครื่องมือให้กับอีพวกทุจริตคอร์รัปชัน เลยมาสั่งมาสอนกูจังเลยแม้แต่ขณะเดียวกันลูกหลานตัวเองเป็นข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นนั่นเป็นนี่ลูกหลานมึงอะมึงสั่งสอนของมึงก่อนมึงไม่ต้องมาสั่งสอนดร.มัลลิกาเลย ชาติแผ่นดินมันไม่เจริญก้าวหน้าก็เพราะข้าราชการไปเป็นเครื่องมือให้กับไอ้โจรครองเมืองนั่นแหละ เข้าใจที่พูดนี้นะ เออนั่นแหละ อืมจัดไปตามนั้นแหละ เออโอเคเอาละทุกคนอยู่กับดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ มือมัดตีนกูละแม่งต้องให้กูไปทุกวันต้องให้ไปทุกวันต้องให้ไปทุกวันเริ่มจะมัดมือมัดตีนกูละกูเริ่มจะไม่ชอบละเริ่มจะไม่ชอบแล้วกูเริ่มจะไม่ชอบแล้วกูเริ่มจะไม่อยากไปจัดแล้วนะมัดมือมัดตีนไปทุกวันห้าโมงทุกวันสี่โมงมารับทุกวันชีวิตกูเนี่ยแม่งโดนมัดมือมัดตีนแล้วกูจะไม่ชอบแล้วเริ่มจะไม่ชอบแล้ว เออ แล้วไม่ไปก็ไม่ได้ไม่ไปแม่งก็เอารถมารับ รถมารับยังไม่พอมันตัวมันเองมันบุกเข้ามาบ้านฉันเพื่อมารับฉันไปอีกว่ามันมามันมารับทุกวันมันมารับทุกวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะแล้วกูก็แบบขาดรายได้จากการวาไรตี้ทอล์กโชว์เนี่ยเธอเข้าใจไหมปกติฉันทอล์กโชว์ของฉันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเปื่อยๆนึกอยากจะพูดเมื่อไหร่ก็พูดนึกอยากจะขายเมื่อไหร่ก็ขายนึกอยากจะเออนึกอยากจะโปรเมื่อไหร่ก็โปรอะไรเงี้ยไม่มีใครมามัดมือมัดตีนดร.มัลลิกาคือฉันเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตที่อิสระก็เสรีภาพไม่ชอบใครมามัดมือมัดตีนมัดมือชกอะไม่ชอบ เขาน่าจะหลับนะ ไม่รับสายว่ะหลับ แหละ กูว่าอย่าไปรบกวนเขาเลยเขาน่าจะหลับ <laughs> ให้เขาฟัง <laughs> เขาน่าจะหลับแล้วกูว่า เออคือมันมีคนไปปลอมประวัติดร.มัลลิกาแล้วดร.มัลลิกาจะร้องเรียนผู้บัญชาการตำรวจไฟเบอร์ไฟเบอร์หรือไฟเบอร์ ไฟเบอร์หรือไซเบอร์ ผู้บัญชาการตำรวจเลยนะ นามสกุลผิวพรรณเนี่ยเป็นอะไรกับฮีมาลัย กูไม่รู้จักผู้บัญชาการแต่กูรู้จักฮีมาลัยอ่ะมึงคิดว่าเขาจะช่วย บริหารจัดการให้ดร.มัลลิกาได้มั้ยมึงคิดว่าไหม เขาจะจัดการได้หรือเปล่าวะอ๋อตำรวจเลยนะตำรวจไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ตำรวจเลยนะ ไซเบอร์อ๋อไซเบอร์เนาะไม่ใช่ไฟเบอร์หรอ โอ้ไม่ใช่ไฟเบอร์ อ๋อกูก็นึกว่าตำรวจไฟเบอร์เอา อะไรนะ ตำรวจไซเบอร์ อ๋อเอายุ่งแล้วกูไอ้ไอ้ที่กูโทรเมื่อกี้มันไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์ ไอ้ที่โทรเมื่อกี้คือตำรวจไฟเบอร์ ไอ้ที่โทรเมื่อกี้ไม่รับสายตำรวจไฟเบอร์ไฟเบอร์เอากูโทรผิดอะสิ เอายุ่งแล้วกูโทรผิดขอโทษทีนะโอเคโทรผิดมิน่าถึงไม่รับสายอ่ะ โอ้ตำรวจไฟเบอร์ไอ้ที่โทรไปเมื่อกี้คือตำรวจไฟเบอร์เขาไม่รับสายโอเคนะส่วนตำรวจไซเบอร์เนี่ยอีกคนนึงแต่อีที่โทรไปเมื่อกี้ไม่รับสายเนี่ยคือตำรวจไฟเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาเบอร์ตำรวจไซเบอร์แป๊บนึงก่อนมันมีคนปลอมประหยัดมีคนปลอมประวัติผัวดรมีคนปลอมประวัติดร.มัลลิกาว่าแต่งงานกับคนนามสกุลเยี่ยมึงไปลบเลยนะถ้ามึงไม่ลบนะเดี๋ยวกูเอาเรื่องมึงแน่ไม่ลบกูเอาเรื่องแน่ เอาเรื่องแน่เดี๋ยวมึงโดนโดนมึงเจอแน่ มึงเจอแน่อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีอีหาคนที่อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีแต่งงานโดยสมรสพระราชทานชื่อคุณณัฐพลมหาสุข ไม่ใช่คนนามสกุลณัฐพลจะมาเป็นผัวกูทุกคนอีควาย โว้ยมันไปปลอมประวัติฉันบอกว่าคนชื่อณัฐพลนามสกุลบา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 อย่างเงี้ยเป็นผัวดร.มัลลิกาแต่งงานมาสิบสองปีขี้หมาหมกอะไรนู่นนี่เนี่ยทำเป็นวักเรียกว่าอีห่าผัวกูชื่อณัฐพลมหาสุขไม่ใช่ว่าณัฐพลหรือว่าพลเอกณัฐพลหรือว่าณัฐพลคนนั้นคนนี้จะเป็นผัวกูมันไม่ใช่อีควายกูก็ค่อนข้างเลือกนะยะ เฮ้ย เดี๋ยวฟ้องนะไม่ลบเนี่ยไม่ลบเดี๋ยวกูฟ้องเลย แม่งเล่นใครไม่เล่นศึกมาเล่นผัวกูเดี๋ยวกูฟ้องแม่งเลยเดี๋ยวฟ้องนะ ไปลบเลย ไปลบซะ น้องใครก็ตามแต่ที่ไปปลอมประวัติดร.มัลลิกามึงไปมึงไปลบซะกูให้อภัยมึงแล้วนะแต่ถ้าเกิดมึงไม่ลบเนี่ยกูจะไม่ให้อภัยนะเดี๋ยวกูโทรหากูโทรหาผิวพรรณนะเดี๋ยวโทรหาผิวพรรณเลยกูโทรหาผิวพรรณมึงเชื่อไหมเดี๋ยวโทรกลับมาถ้าโทรกลับมานี่ ที่โทรไปเมื่อกี้ตำรวจไฟเบอร์แต่ถ้าเกิดหาเบอร์ตำรวจไซเบอร์ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวกูร้องเรียนเมื่อนั้นเลย จัดไปจัดไป ทันอะไรกันมึงเรื่องมึงดิ มาไม่ทันอะไรคนเขามากันตั้งแต่หัวค่ำเขาจัดรายการตั้งแต่ทุ่มแล้วมึงมาตอนประมาณตีหนึ่งเฮ้ยมึงจะมาให้พูดเรื่องใหม่เรื่องเก่าเล่าไปแล้วมึงมาให้ลุ่มมันไม่ได้หรอก เออแต่ตอนนี้มันมีคูปองเอาคูปองคูปองลดสิบห้า ปราสาทตาควายจะได้คืนไหมคะดร.มัลลิกาตราบใดที่ยังไม่มีการทำสงครามยึดปราสาทตาควายคืนมาได้ก็ไม่มีไม่ได้คืนและมันจะดุโดนกลืนไปเหมือนกับบ้านหนองจาน ยกเว้นว่ารัฐบาล ทำเป็นหูทองไม่รู้ร้อน ไม่ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่ต้องพูดหาอะไรปล่อยให้ทหารเขารักษาอธิปไตยจบ แต่ถ้าเกิดรัฐบาลมานั่ง นะเป็นเหยื่อให้กับเขมรและก็อเมริกามาปราบปรามอยู่นั่นนะสิ่งที่รัฐบาลควรปราบคือปราบสแกมเมอร์ปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดูดเงินไม่ใช่มานั่งปราบประชาชนไม่ให้ไปม็อบทวงคืนปราสาทตาควายเข้าใจไหมอีสึงตึง ม็อบเพื่อที่จะขอคืนปราสาทตาควายตอนนี้ปราสาทตาควายทหารเขมรยึดไว้แล้วก็มี ลูกสาวของฮุนเซนเนี่ยไปให้กำลังใจทหารอยู่ที่ปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทคณา พวกทหารเขมรก็ยึดตรงตีนปราสาท นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันทหารไทยก็จ้องจ้องแต่ขณะเดียวกันก็จ้องหน้ากันไปจ้องหน้ากันมาแต่ทหารเขมรมันยึดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันแล้วส่วนปราสาทตาเมืองทมเมื่อก่อนนี้เราอยู่ที่ปราสาทตาเมืองทมเสร็จแล้วเนี่ยอียิ่งลักษณ์แย่ยวยอียิ่งลักษณ์แซ่อวยนั่นแหละอียิ่งลักษณ์แซ่อวยอ่ะยิ่งลักษณ์แซ่อวยเป็นคนนะคะเปิดรั้วให้กับทหารเขมรเนี่ยสามารถเข้ามานะคะแล้วมันเข้ามาแล้วก็อยู่ปราสาทตาเมืองทมจนกระทั่งมีเรื่องวันนี้มีเรื่องล่าสุดเราถึงยึดปราสาทตาเมืองทมมาได้นะคะดังนั้นเนี่ยนะวันนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ยึดมาได้ประมาณสิบเอ็ดจุดที่มันเนี่ยเอาของเราไปแต่มันก็ยึดของเราไปประมาณแปดจุด แปดจุดที่มันยึดไปคืออะไรบ้างหนึ่งปราสาทคณาสองปราสาทตาควายสามก็คือบ้านหนองจานสี่บ้านหนองยาแก้วห้าก็คือตรงจังหวัดตราดที่มีการสร้าง บ่อนคาสิโนของจีนเทากับไทยเทาแล้วก็ทหารเทาแล้วก็ตำรวจเทาแล้วก็พวกฝ่ายปกครองเทาแล้วก็พวกเขมรเทาอยู่ตรงนั้นข้อมหัวกระบาลพวกเธออยู่ที่จังหวัดตราดอ่ะจุดที่ห้าจุดที่หกคือสวนมะม่วงจุดที่เจ็ดจุดที่แปดสวนปลายางพารายังมีอีกหลายอัน ตอนนี้นะยังออกมาไม่หมดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้พวกเขมรมันก็เลย ได้ใจได้ใจได้แก้วได้โล่ได้บังล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศ กำลังทำเรื่อง นักข่าวเอาไม้ไปใส่ใต้คางนักดนตรีต่างประเทศบอกว่าก็คงจะต้องส่งเฉลยศึกให้กับเขาประมาณแปดคนสิบคนสิบสองคนที่จับมา something like that ได้รับการ confirm จากกระทรวงการต่างประเทศแล้ว ฉันก็ไม่เข้าใจว่า กระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศตอนแรกกูก็ชมชมชมจนได้แก้วได้บ้างกูชมมากเลยวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเฉลยศึกโดนปล่อยไปกูจะด่ารัฐมนตรีต่างประเทศนั่นแหละ สกุลพวงเกตแก้วเดินไปตลาดไม่ได้เลยคอยดู แล้วกูก็จะด่านายกรัฐมนตรีที่ไปทำสัญญาสงบศึกสันติภาพ นะนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะมาจากพรรคจากแพงอะไรก็ตามแต่กูจะด่าจนกระทั่งเมียเดินตลาดไม่ได้เลย จะไปด่าเขาทำไมอะดร.มัลลิกาก็กูไม่ได้มีอาชีพอื่นกูมีอาชีพนักด่า ดร.มัลลิกาไม่ได้มีอาชีพอื่นนะเป็นแม่ค้าแล้วก็เป็นนักด่าคนหนึ่ง <laughs> เออ เห็นเฉลยศึกขอทำฟันก่อนกลับประเทศด้วยครับอีควาย อีห่าอยู่ประเทศมันเนี่ยอย่าว่าแต่ทำฟันเลยขนาดอะปลากระป๋องยังไม่มีแดกเลยโอ้โหก่อนจะกลับแดกทั้งมาม่าแดกทั้งปลากระป๋องแดกทั้งข้าวหอมมะลิขณะเดียวกันใส่ทั้งกางเกงในอยู่บ้านมันมันไม่ได้ใส่กางเกงในนะวันนี้แม่งเสือกจะขอทำฟันด้วยมึงไม่ทำขอขอทำรากฟันไปเลยไอ้ควายขอทำรากฟันไปเลยสิขอทำรากฟันเทียมไปเลย มึงขอทำรากฟันเทียมไปเลยรากฟันเทียมทำรากละแสนสองมึงขอทำรากฟันเทียมไปเลยเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีบ้านกูก็จะทำรากฟันเทียมให้กับมึงอ่ะ อืมอย่าเอ้ยกูปวดหัว อืม ปวดหัวจริงๆ ขอถอนฟันก่อนมาสัน <laughs> อยู่บ้านมันแม่งเอ่ออยู่บ้านมันนะเอาหินเอาหินมัด อยู่บ้านมันนะเวลาจะถอนฟันเอาหินมัดเอาหินมัดเสร็จแล้วก็แล้วก็เอาอีนี่มาเกี่ยวกับฟันแล้วก็แล้วก็เอาหินเฟี้ยง <laughs> ถอนฟัน วิธีการถอนฟันของเขมร <laughs> มาอยู่เมืองไทยทำเป็นจะถอนรากฟันอ๋อ ขอโทษนะอย่าว่าแต่อย่างนั้นอย่างนี้เลยไหนๆมึงก็จะทำฟันแล้วมึงขูดหินปูนไปเลยเหอะขูดหินปูนไปด้วย ไหนๆมึงก็จะทำฟันถอนฟันแล้ว มึงขูดหินปูนไปเลยป่ะ สลังเงงสลังเงงสลองแรงลองแรงสลังเงงลองแรงสลังเงงเงงเงงสลังเงงลองแรงงงเงงสลังเงงเงงเงงสลังเงงสลังเงง แปลว่าอะไรแปลว่า มึงอย่าทำเลยถอนฟันมึงขูดหินปูนไปด้วยเลยปะ ไอ้ศึกทั้งหลายก่อนจะกลับมึงทำวีเนียไปเลยทำวีเนียไปเลย <laughs> วีเนียไปยังไงวีเนียคือไปทำครอบฟันให้มันขาวๆพอกลับบ้านมึงยิ้มอย่างเงี้ยยี่ไปรับโล่รับบ้างจากคนเซ็นแล้วมึงก็ยิงฟันนี่ ทำวีเนียไปเลยนี่ วีเนียเออนั่นแหละ <laughs> เอางี้ทำวีเนียไม่พอกูว่ามึงเนี่ยครอบฟันด้วยทองคำไปเลย มึงทำฟันทองคำไปเลยกลับบ้านมึงจะได้เป็นฮีโร่โอเคนะเดี๋ยวกลับบ้านพอยิงฟันออกไปปุ๊บฟันทอง ฟันทอง ยิ้มไปเลยยิงยิงฟันไปเลย โอเคนะตามนั้นแหละ กลับไปจะมีชีวิตอยู่ได้ใช้ฟันหรือเปล่าก็ไม่รู้ มึงหมายถึงกูหรือหมายถึงเขมร อ๋อหมายถึงเขมรใช่ไหมใช่ อีวุ้นเส้นเนี่ย มันไม่เห็นว่าคนเขมรเป็น ประชาชนของมันเป็นญาติพี่น้องมันอยู่แล้วอีนี่เนี่ยมันผ่านการ มันผ่านการสังหารโหดมาเยอะมากไอ้วุ้นเส้นมันไม่เคยไม่มันไม่เคยเห็นชีวิตคนเป็นคนมันเห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาเธอรู้ไหมทหารขแมรตุยประมาณไม่ต่ำกว่า สามพัน ศพ ตรงภูมะเขือเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ไอ้ที่ศพที่เก็บเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนเวลาฉุกละหุกเขี่ยลง ตุยแล้ว ตุยแล้วเขี่ยลงหน้าเหวไม่ทันก็เลยต้องเก็บศพไปส่งให้สมน้ำสมเนื้อสิบสองศพ แต่ที่เหลือเนี่ยเขี่ยลงหน้าผาหมด ก็มันมายึดแผ่นดินไทยอ่ะทหารไทยเลยเขี่ยมันลงหน้าผาหมด ตุลุงตุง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 หนีไม่ทันตุลุงตุงตุลุงตุงตุลุงตุงไข่ไดโนเสาร์จาก เครื่องบินเนี่ยลงไปตุลุงตุงตุลุงตุงตุลุงตุงตะลังตังตังตะลังตังตังตะลังตังตังลบพิเศษชกเก้าศูนย์ลบพิเศษเข้าไปตะลังตัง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 ตุยห้าตุยเย่หมดเลย เขี่ยลงหน้าผาไปหมดแล้ว